TOS-1A Solntsepyok เป็นหนึ่งในอาวุธที่น่ากลัวที่สุดในสนามรบยุคใหม่ ออกแบบโดยประเทศรัสเซียระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS นี้ผสมผสานพลังทำลายล้างของปืนใหญ่หนักเข้ากับหัวรบเทอร์โมบาริกที่รุนแรง ชื่อของมัน Solntsepyok ซึ่งแปลว่า พระอาทิตย์แผดเผา สะท้อนถึงพลังการทำลายล้างอย่างแท้จริง ไม่เหมือนกับระบบปืนใหญ่ทั่วไป TOS-1A ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อการทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ของป้อมปราการศัตรูในที่กำบังและยานเกราะเบาในเขตการรบระยะประชิด TOS-1A ติดตั้งบนตัวถังรถถัง T-72 ที่ได้รับการดัดแปลงซึ่งให้ทั้งการป้องกันและความสามารถในการเคลื่อนที่ ตัวถังแบบตีนตะขาบนี้ช่วยให้สามารถเคลื่อนผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบาก และสามารถเข้าสู่แนวหน้าไปพร้อมกับหน่วยยานเกราะ ระบบยิงจรวดของมันสามารถบรรจุจรวดขนาด 220 มิลลิเมตร ได้ถึง 24 ลูก ซึ่งแต่ละลูกติดหัวรบเทอร์โมบาริกที่สามารถสร้างคลื่นแรงอัดมหาศาล โดยการปล่อยส่วนผสมของเชื้อเพลิงในอากาศแล้วจุดระเบิด ผลลัพธ์คือไฟลูกใหญ่ที่ดูดออกซิเจนออกจากอากาศและสร้างความร้อนสูงพอที่จะหลอมเหล็กได้ จึงมีประสิทธิภาพมากในการทำลายตำแหน่งที่มั่นและพื้นที่ปิด จุดเด่นของ TOS-1A คือบทบาทเฉพาะในสนามรบขณะที่ระบบยิงจรวดทั่วไปมักใช้ยิงระยะไกล TOS-1A กลับถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในระยะใกล้ โดยปกติอยู่ในรัศมี 6-10 กิโลเมตร จากเป้าหมายซึ่งเป็นระยะที่เหมาะกับหัวรบเทอร์โมบาริกที่ต้องการความแม่นยำและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ระบบเล็งเป้าของมันมีทั้งอุปกรณ์ควบคุมการยิงที่ทันสมัย ระบบนำทาง GPS และเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ซึ่งช่วยให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ผลกระทบทางจิตวิทยาของ TOS-1A นั้นรุนแรงมากแรงระเบิดและความร้อนที่หลงเหลือสามารถทำให้ข้าศึกหวาดกลัวจนล่าถอยหรือยอมแพ้ วิดีโอจากสนามรบล่าสุดแสดงให้เห็นว่าการยิงเพียงชุดเดียวสามารถทำลายตึกทั้งแถบได้ในพริบตา สิ่งนี้ทำให้มันได้รับฉายาว่า พระอาทิตย์เดือดแห่งสนามรบ TOS-1A เคยถูกนำไปใช้ในการสู้รบในซีเรีย อิรักและยูเครนโดยมักใช้ในการเคลียร์พื้นที่เมืองที่มีการเสริมกำลัง ทำลายหลุมหลบภัยและขัดขวางการรวมตัวของกำลังศัตรู ประสิทธิภาพของมันในสงครามที่ไม่สมมาตรนั้นชัดเจนมาก เพราะมันให้ความได้เปรียบด้านอำนาจการยิงแก่กองกำลังปกติอย่างท่วมท้น แม้จะมีความสามารถอันน่ากลัว TOS-1A ก็ยังเป็นอาวุธที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ เนื่องจากหัวรบเทอร์โมบาริกมีศักยภาพในการสร้างความเสียหายอย่างไม่เลือกเป้าหมาย และอาจทำให้เกิดความสูญเสียแก่พลเรือน อย่างไรก็ตามมันยังคงเป็นหนึ่งในอาวุธหลักของรัสเซีย เป็นสัญลักษณ์ของพลังการรบอันดุดันในระยะประชิด ไม่ว่าจะถูกมองว่าเป็นสุดยอดแห่งกลยุทธ์ หรืออาวุธแห่งการทำลายล้าง TOS-1A ก็ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความโหดร้ายของสงครามยุคใหม่ที่พัฒนาไปสู่เทคโนโลยีที่ทรงพลังยิ่งขึ้นเรื่อยๆ คุณต้องการให้ใส่เสียงพากย์หรือคำบรรยายประกอบด้วย